สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook และ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ชอบมาอ่านรายการกูอยู่นี่ เอ้ย ครูอยู่นี่ สงสัยวันนี้เบอร์ต้องหากาแฟทานซะหน่อยแล้ว นี่เลย กาแฟร้านนี้เลยนะคะ Sit-up
Just like a Sunday.
โห sit up ใช่เลย โอ้โหปากเปื้อนด้วย เฮ้ยไม่เอาเลยเหรอพี่คะ พี่คะ อ้าวเฮ้ยแกอ้าวแกเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เหรอ
ไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน
จริงดิมาคุยกันหน่อยดิ
Your week just like a Sunday.
อ้าวนึกไงมาเปิดร้านกาแฟอ่ะ
เรื่องมันยาว
โอ้งั้นไม่ต้องเล่าแล้ว แล้วจุดเด่นของร้านกาแฟนี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไงกลางวันน่ะจะเป็นร้านนมปั่น มีกาแฟมีนมปั่นใช่ไหมพอหลัง6 โมงเย็นไปเนี่ยร้านกาแฟเราปิดเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เราจะมีเหล้าปั่นแหละ
โอ้โห อย่างนี้ต้องคุยกันยาวแล้วมีเหล้าเนี่ย
กินไหมกินไหมคืนนี้
ไม่กินอย่าเรียกว่ากินเลย
อ๋อ
เขาเรียกว่าอาบ แล้วชื่อ sit up เนี่ยมันมาจากไหน
Sit มาจากคำว่าอะไรชอบ
นั่ง
อ่ะ sit นั่งใช่ไหมเรากินกาแฟเนี่ยเราต้องนั่งถูกไหม
อือฮึ
กาแฟเนี่ยมันมีคาเฟอีนใช่ไหม
อ่าฮะ
มันต้อง up ถูกไหม
อ่า
มันจะตื่นตัวใช่ไหม ก็เลยเป็นที่มานั่นแหละ sit up
อ๋อ
เออชอบแล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะที่ชงกาแฟให้กินอะอร่อยไหม
ก็อร่อยอ่ะ ก็เมื่อกี้นั่งรถเพลียๆมาก็ตื่นเลยอ่ะ กินได้ปุ๊บแบบอยากจะลุกมา sit up อย่างนี้เลยอ่ะ วันนี้รายการครูอยู่นี่มาอยู่ที่นี่แหละ sit up เอกจะแบบแนะนำเพื่อนยังไงให้มาที่ร้าน sit up ได้
ง่ายๆ sit up ใช่ไหมสำหรับคนลูกค้าที่อยู่สุพรรณบุรีนะ ร้านของเองนะใช่ไหมตั้งอยู่ที่สนามชัย ร้านเราอยู่ตรงก่อนถึงวัดสนามชัย หน้าชลินรีสอร์ท มาง่าย ถ้ามาไม่ถูกก็ GPS ก็ได้ขึ้น location เลย ไม่งั้นก็เช็คอินในนี้ก็ได้อัญชลีรีสอร์ทมาอัญชลีรีสอร์ทก็คือมา sit up เราถูกนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกครับ เรามีเบอร์ติดต่อและเพจ ด้านนี้
Your week just like a Sunday.
ใครที่ดื่มเครื่องดื่มกาแฟชาเขียวน้ำปั่น เลือกได้เลยครับซื้อ10แก้วเนี่ยเอามาแต้ม จะได้โปรโมชั่นฟรี1แก้วที่ร้านเราสำหรับโปรโมชั่นตั้งแต่6โมงเป็นต้นไปจะเป็นเหล้าปั่นนะครับใครที่เช็คอินหรือแชร์แฟนเพจของเรา เราจะมีตัวจี๊ดให้ครับ เป็นเยลลี่วอดก้านะฮะ ใครไม่กล้าต้องมาลองนะครับ
Your week just like a Sunday.
แจ๋ว จริง
Your week just like a Sunday.
นี่ก็มืดแล้วก็ถึงเวลาของช่อผกาแล้วเด
เฮ้ยจัดไปดิ
ฮัลโหลพี่หมูหยองอยู่ไหนเนี่ยพี่ เฮ้ยพี่มานี่เลยหนูเจอร้านเด็ดแล้วพี่ Sit-up มาเลยพี่เดี๋ยวหนูแชร์ location ไป เคพี่รู้เรื่อง ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้ไม่ได้ไอ้
If I not pose, but if I suppose, them we are close, them wouldn't suppose. They killing the flows, we sicker than most. They fit in the foes, me weather the most. They never.
วันนี้นะฮะ นัตโตะจะมาทำเหล้าปั่นให้เรากิน
แล้วเรามายืนทำอะไรกันครับเนี่ยเรามาเต้นกันทำไมนี่เราจะมาทำเหล้าปั่นโอ้โหแล้วดูนะครับว่า
ลองฮะลองดูฮะ ว่าเหล้าปั่นสูตร
สูตรของที่นี่นะครับผมจะลองทำดู
น่ะ
นะฮะแล้วลองให้ท่านลูกค้าชิมดูนะฮะ ว่าสูตรที่นี่ฮะจะอร่อยหรือเปล่าว่าแล้วจัดไปเลยว้าย
If I not pose, but if I suppose, them we are close, them wouldn't suppose. They killing the flows, we sicker than most. They fit in the foes, me weather the most. They never yet falter, never yet flop, never yet halt, and never yet stop. Keep up with God and never yet drop. All
มาดูกันนะครับผมจะมาทำค็อกเทลสูตรของซิทอัพดูแล้วจะเป็นยังไงดูในสไตล์ของผมนะครับ แล้วดู ว่ามันจะเป็นจังไหน
They fit in the foes, me weather the most. They never yet falter, never yet flop, never yet halt, and never yet stop. Keep up with God and never yet drop. All them a talk and all them a chat. Spillet and gang, the legend lives on. We give them it hard, we give them it strong, we give them it rough, we give them it long, we give them it right and never yet wrong. Sweeter the victory, the hotter the buckle, the bigger the club, the fatter the buckle, the best of the rockle, I might have a knuckle.
โอ้ เขาเจ๊กันไปได้ไงวะเนี่ย
Your week just like a Sunday.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหลีลางี้ ไม่คงไม่ทันเมา
โอ้โห
นี่เป็นไง โอ้ไม่กินละ เฮ้ยมาแล้วแก
นี่
Your week just like a Sunday.
สันมันเมาไอ้เนี่ย เฮ้ยลองดูสักแก้วเชื่อพี่แล้วมันจะฟินเลย
สำหรับลูกค้าของร้านเรานะครับใครที่แชร์คลิปของเราไปในเพจ Sit-up นะฮะได้ยอดไลค์เยอะที่สุด เราจะมีโปรโมชั่นดีๆให้คือลด 10% ทั้งร้านครับวันที่เท่าไหร่ช่อผกาตัดสิน
เราจะมีการตัดสินในวันที่ 15 พฤษภานี้นะคะในระหว่างก่อนถึง 15 พฤษภานี้ให้ทุกคนแชร์คลิปแล้วก็ให้ทุกคนแคปหน้าจอที่มียอดไลค์เยอะที่สุดแล้วมาโพสในเพจของร้าน Sit-up นะคะเราจะมีโปรโมชั่นให้
ลด 10% ทั้งร้าน
ตาม โอเคค่ะ
But if I suppose them we are close, them wouldn't suppose. They killing the flows, we sicker than most. They fit in the foes, me weather the most. They never yet falter, never yet flop, never yet halt, and never yet.
อ้าวนึกไงมาเปิดร้านกาแฟอ่ะ
เรื่องมันยาว
โอ้งั้นไม่ต้องเล่าแล้ว
ฟังสักหน่อยดิ
เอานิดเดียวพอนะ
ได้เลย จริงๆแล้วช่อร้านเนี้ยสมัยอากงเนี่ยเสื่อผืนหมอนใบมาจากแม่น้ำแยงซีเกียงนะกว่าจะมาถึงประเทศไทยนะ ร้านกาแฟสมัยก่อนเป็นชาชักอากงเราตายเว้ยเราก็เลยรับมา
อืม
เปิดเป็นร้านซิทอัพนี่แหละ
อืม
ปีกว่าแล้วร้านเนี้ย
อืมอืมแล้วเสือผืนหมอนใบเมื่อกี้มาจากไหน
อากงเขากลับไปแล้ว
อ๋อคือไม่เกี่ยวปีแค่ปีกว่า
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแค่ร้านเนี่ยเพิ่งเปิดปีกว่า
เดี๋ยวนะมึงจะพูดทำไม ที่ผ่านมามึงจะพูดทำไมมึงจะเล่าทำไม
มายังไงก็เรื่องมันยาวเชื่อป่ะเสื้อผืนหมอนใบเนี่ย ขากลับรู้ว่าไหม เสือหายเลยแต่หมอน ทิ้งร้านกาแฟไว้ให้เรา
สรุปซิทอัพได้เปิดมาปีกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่เพิ่งเปิดเพิ่ง1 เมษายนนี่เอง
อ๋อเดือนกว่าแล้ว
ไม่ว่า
เจอผืนหมอนใบนี่คืออะไร
ไม่เกี่ยวอยากเล่า
อืม รู้เรื่อง
Twerk, shake, drop, repeat.